รอบรู้สู้โควิดวันนี้จะมาเชิญชวนผู้ที่มีความ สำคัญที่ถ้าป่วยแล้วถึงตายและอาการหนัก ไปฉีดวัคซีนกัน กลุ่มเหล่านั้นได้แก่คนที่อายุเกิน 60 และเป็น 7 กลุ่มโรค เรื้อรังได้แก่ เป็นโรคไตที่ต้องล้างไตเป็นโรคภูมิแพ้ที่จะต้องกินยามีหืดหอบอันที่ 3 คือเป็นมะเร็งอันที่ 4 คือเป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจอันที่ 5 คือผู้ที่เป็นโรคอัมพาตจากสมองอันที่ 6 คือผู้ที่เป็นโรคอ้วน อันที่ 7 คือพวกกินยากดภูมิคุ้มกัน และผู้ที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ 8 คือผู้หญิงท้องตั้งแต่ ครรภ์ 3 เดือนเป็นต้นไป เหตุที่ต้องเชิญชวนท่านเหล่านี้มาฉีดเพราะว่า ทั้งหมดนี้ เวลาป่วยและตายเนี่ยคนที่ตายเนี่ยครับ 91% คือกลุ่มเหล่านี้ทั้งสิ้นนะที่ผมกล่าวไปแล้วโดยเฉพาะคนที่อายุเกิน 60 ปีเนี่ยจะเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดที่ตายทุกวันถึง 70 ใน 100 คน เพราะฉะนั้นท่านจะต้องรีบมาฉีดวัคซีนกันนะครับสำหรับในกรุงเทพมหานครกลุ่มเหล่านี้ได้ฉีดไปเพียง 60% ยังขาด 40% ที่ต่างจังหวัดน้อยมากยังบางจังหวัดเนี่ยได้แค่ 10-20% บางจังหวัดได้ 30% เหตุที่ท่านไม่มาฉีดเนี่ยอาจจะมาไม่ได้ก็ขอให้ญาติพี่น้องพามาฉีดหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนอสม.ไปสำรวจและพามาฉีดหรือว่าจัดกลุ่มรวมกันไปฉีดณจุดใดจุดหนึ่ง อันที่สองที่ไม่ยอมมาฉีดกันเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวแพ้แล้วจะถึงกับชีวิตยังไม่มีใครฉีดวัคซีนแล้วถึงตายสักคนเดียวเลยนะครับ สังเกตได้ว่าคนที่ฉีดแม้ฉีดเข็มเดียว ฉีดแอสตราเซเนกาในผู้สูงอายุที่เราจะฉีดให้นะ ฉีดเพียงเข็มเดียว2 อาทิตย์ก็สามารถป้องกันการป่วยหนักและตายได้แล้วเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องที่มีอายุเกิน 60 ปีอย่างผมเนี่ยฉีด แอสตรามา2 เข็มแล้วเนี่ยผมก็ มั่นใจว่าผมจะไม่ป่วยหนักและตายและ7 กลุ่มโรคที่ผมกล่าวไปแล้วคนที่ท้องมาฉีดวัคซีนกันนะครับถ้าได้ฉีด2 เข็มไม่ว่าจะเป็นแอสตรา2 เข็มหรือชิโนแวคแอสตราเนี่ย ท่านก็สามารถป้องกันการติดเชื้อ ได้ถึง 80% แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะเชิญชวนให้พี่น้อง คนไทยนะฮะที่อายุเกิน 60 ไม่ว่าอยู่ที่ไหนขอให้พูดดังๆบอกดังๆจะมีคนไปฉีดถึงบ้านให้เลยนะฮะ สำหรับในกรุงเทพมหานครก็ขอให้ พี่น้องที่มีอยู่ในกลุ่มดังกล่าวแจ้งไปยังเขตไปยังอสสอสมหรือว่าโทรไปที่ 1330 หรือโทรไปที่ 1669 ว่ายังไม่ได้ฉีดบ้านอยู่ที่ไหนจะมีทีมที่จะจัดไปฉีดให้ท่านถึงบ้านเลยนะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนไปฉีดวัคซีน วัคซีนป้องกันโรคได้ไม่ป่วยหนักและไม่ตายขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ